วันนี้จะพามาดู ดอกจมูกปลาหลด หรือว่าจมูกปลาไหลนะคะ เรียกได้สองชื่อค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยงามค่ะ พอมันแก่แล้วมันก็จะมีดอกแบบนี้ค่ะ นี่มันจะเป็นเถานะคะ แล้วก็จะขึ้นไปบนต้นไม้สูงแล้วมันก็จะออกดอกนะคะ เนี่ยดอกจะเป็นข้างในน่ะ มันจะเป็นนี่ค่ะ ข้างในมันจะเป็นเหมือนดอกรักตุมๆนะคะ มันเป็นสองชั้นนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ แต่อันนี้มันเป็นพืชสมุนไพรที่กินได้นะคะ กินสดค่ะ ไม่ต้องกินดิบเอยไม่ต้องไปต้มหรือไปทำอะไรเนาะ กินกับน้ำพริกกินกับลาบกับส้มตำได้หมดค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สีออกม่วงชมพูเนาะข้างใน แล้วมันกลีบมันก็จะเป็นเหมือนออกสีขาวๆ แต่ด้านในมันจะเป็นม่วงชมพูนะคะ ให้ให้สังเกตเนาะ สังเกตนี่ค่ะ มันจะเป็นม่วงชมพูค่ะ นี่เป็นม่วงชมพูนะคะ ตรงนี้ก็ มันจะอุดมสมบูรณ์เพราะข้างล่างมันจะมีน้ำค่ะ มันเลยถึงได้มาขึ้นต้นมะพร้าวค่ะ แล้วก็ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ แม่มองมาเห็นสวยงามก็เลยออกมาถ่ายนะคะ มันเป็นทุ่งนาหลังบ้านแม่นีเนาะ แล้วก็เอกข้างล่างเขาก็จะมีกระเฉดเต็มเลยค่ะ ดอกสวยงามมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่จะให้ดู อันนี้กระเฉดก็เยอะ นี่ดอกสวยเลย สีเหลืองๆเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่จะให้ดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีเหลือง อันนี้นะ มันจะมีทั้งเหลืองทั้งตูม เดี๋ยวแม่จะซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ ดอกสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ดอกกระเฉดนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูภาพภาพภาพรวมๆ นี่มีเยอะค่ะ นี่ค่ะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอัญชสาชาแนลลูกแมวเฉาก๊วยด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ